โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
เตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีวันนี้วันจันทร์ที่
สวัสดีค่ะ
23 เดือนอะไรคะ เดือนอะไรคะ
เดือนกุมภา
พฤษภาคมไหนพูดสิคะ
พฤษภาคม
วันจันทร์ที่ 23 เดือนพฤษภาคม 2500 พ.ศ. 2500 เท่าไหร่ 60 เท่าไหร่คะ
65
โอ้โหเยี่ยมเลย 65 เด็กๆทุกคนต้องรู้วันรู้เดือนรู้เวลาด้วยนะคะเราจะได้รู้ว่าแต่ละวันเราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าขนาดไหนนะคะไหนใครใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าบ้าง
ครูเก่งค่ะหนูอ่านหนังสือ
เก่งมากลูกเก่งมากลูกอ่ะ
ค่ะอ่านหนังสือ
เก่งมากค่ะอ่ะไหนใครใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าบ้างยกมือสิ ตอนนี้เอามือลงลูกตอนนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเราต้องทำไมคะ เราต้องทำไมคะ
เรียน
ตั้งใจเรียนเก่งมากโอ้โหทันเยี่ยมมากเลยเนี่ยมากอดหน่อยโอ้โหตอบคำถามเก่งนะดีมากเลยค่ะลูก ทันก็ได้ไปฉีดวัคซีนมาด้วยใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะร้องจากจากไหมคะ ไม่เลยแข็งแรงใช่ไหมคะเก่งค่ะคุณครูเชิญชวนอ่ะไปนั่งที่ลูกเก่งมากอ่ะตบมือให้ทันหน่อยนะคะทันตอบเก่งมากเลยนะลูกอ่ะตอนนี้ คุณครูจะถามว่าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยไปฉีดซะนะลูกมันเป็นการป้องกันตัวเองมีภูมิในร่างกายที่ไม่ให้เราติดอะไรทัน
โควิด
ไม่ให้ติดโควิดน่ากลัวไหม
น่ากลัวดีแล้วตายเลย
อันตรายค่ะ
ครูเก่งค่ะ
ค่ะระหว่างไม้เรียวกับโควิดกลัวอะไรมากกว่ากัน
ในโทรศัพท์หนูมีคนโดนโควิดด้วย
ใช่
โควิดไม่โดน
ไม้เรียว กับโควิดอะไรน่ากลัวกว่ากัน
โควิดน่ากลัว
โควิดน่ากลัวโดนไม้เรียวก็ยังไม่ตายใช่ไหมแต่ถ้าติดโควิดทำไมเลย
ตาย
ตายเลยนะคะตายเลยนะโอ้โหนางฟ้า ได้นางฟ้า ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสองครั้ง เก่งมาก นะคะ หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ที่ได้ทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจึงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ได้ทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราต้องส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงแมว โอ้ยแมวที่ไหนร้องฮ่าฮ่าแมวที่ไหนร้องฮ่าฮ่าเอาใหม่หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงแมว หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงแมว หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ได้ทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจึงส่งเสียงแมว หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงหมา หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงหมา หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ได้ทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจึงส่งเสียงหมา หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงหมาหอน โอ้ยหมาหอนมาเจออะไรคะ เจออะไร เจอผีนั่นเอง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงหมาโดนเหยียบหาง หมาโดนเหยียบหางร้องไง ฮะ ร้องไง
ไม่รู้
หมาโดนเหยียบหางร้องไง
เอาเหมียว
หรือร้องไงคะ ร้องไงน้องเกี้ย
เสียงไม่มี
อ่ะหมาร้องหมาโดนเหยียบหางมันร้องไงหรือไม่ทันจะร้องโดนกัดก่อน โดนกัดก่อนใช่ไหมอ้าวหาเอ่งเอ่งไงหากว่าเรากำลังสบายจนส่งเสียงหมาโดนเหยียบหาง เอ่ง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 ไหมอ้าวหากว่าเรากำลังสบายกำลังส่งเสียงหมาเหยียบหาง แอะแอะโอ้ยอันนั้นหมาโดนรถทับแล้วค่ะไม่ใช่หมาโดนเหยียบหางนะคะแอะแอะนี่ตายแล้วค่ะอ่ะ ว่าไงคะ อ่ะ ขา
หนูมีลูกหมาตัวนึง
โอ้เลี้ยงไปแต่ลูกน่ารักนะคะการเลี้ยงสัตว์เนี่ยทำให้เราเป็นคนจิตใจทำไมคะมีเมตตาเป็นคนจิตใจมีเมตตานะคะ
คุณครูครับ
อ่ะ
ไม่ได้เลี้ยงลูกหมา
ได้ได้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติฮึบเยาวชน เอาใหม่เยาวชน เยาวชน เยาวชน โอเคอ่ะหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง cat cat คืออะไรคะ อ่ะหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง cat
แมวแมว
มี cat cat อีกนะมี cat cat อีกนะคุณหญิงชุมแมวแมวภาษาอังกฤษว่า cat ค่ะนะคะอ้าวหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง cat
แมวแมว
ยัง cat อยู่อีกต้องร้องว่าไงพ่อพรบอกชุ่มสิ
เหมียว
เหมียวเหมียวไม่ใช่ cat cat แมวบ้านชุ่มร้อง cat cat เหรอ แมวไม่สบายแล้วมั้งน่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง cat หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงแขก หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจงส่งเสียงแขก หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดอก เก่งเว้ยหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดอก หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจงส่งเสียงดอก โอ้โหตบมือให้ตัวเองหน่อยแหมลูกศิษย์คุณครูนี่เยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยนะคะอ้าวปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ ทบทวนบทเรียนในเรื่องการแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะเพราะว่าคุณครูสังเกตว่าเปิดเทอมมาเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหแปรงฟันเทถูยังอะไรอะล้างห้องน้ำอะโอ้โหขัดใจเลยนะคะแต่ถ้าเราแปรงไม่ถูกเนี่ย ฟันเราเนี่ยมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆเราก็จะมีฟัน ที่แข็งแรง มีไว้ใช้งานเนี่ยน้อยลงมันก็จะหักมันก็จะผุเร็วนะคะแต่ถ้าเราป้องกันแล้วก็แปรงฟันอย่างถูกวิธีฟันเราก็จะทำไมคะ แข็งแรงนะคะ
ครูเก่งคะหนูไปไหน
เก่งมากค่ะอ่ะเรามาร้องเพลงกันนะคะเดี๋ยวทำท่าตามคุณครูด้วยนะคะลูกเอามือขึ้นมา มือขวานิ้วชี้มือขวา นิ้วชี้มือขวาคืออะไรคะ คือแปรงสีฟันนะคะ อ่ะ เตรียมพร้อม1 2 3ฟันฟันฟันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษา ตื่นเช้าลุกขึ้นมา ล้างหน้า โอเคอ่ะเอาใหม่ใครที่ยังไม่ได้ทำอยู่ทำตามนะลูกมาวินมาวินรักคุณครูเปล่า รักก็ต้องตั้งใจเรียนใครรักคุณครูก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะอ้าว1 2 3ฟันฟันฟันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษา ตื่นเช้าลุกขึ้นมา แล้วมีใครมือกุดไหมห้องคุณครูมีใครมือกุดไหมแล้วกันชัยทำไมถึงไม่ทำลูกมือหายไปแล้วเหรอ มือไม่ขึ้นมานี่สงสัยต้องไปฉีดวัคซีนแล้วมันถึงจะดีขึ้นเนี่ย ไม่เอาก็ต้องตั้งใจทำสิลูกอ้าวพร้อมหรือยัง กันชัยพร้อมยัง ไม่ยักหน้าลูกพร้อมครับ พร้อมครับ กันชัยพร้อมยัง พร้อมนะ1 2 3ฟันฟันฟันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษา ตื่นเช้าลุกขึ้นมา
แปรงฟัน
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากไปฝึกร้องที่บ้านนะคะ อันดับแรกก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปแปรงฟันคุณครูบอกว่าเอาเด็กๆทุกคนไปแปรงฟันเด็กๆทุกคนทำอะไรคะ
แปรงฟัน
ฮะ เด็กๆทุกคนก็เอาแปรงสีฟันหยิบแก้วน้ำหยิบยาสีฟัน ขั้นตอนแรก ใครตอบคุณครูได้บ้างคะว่าต้องทำอะไรคะอาชุ่มว่าไง ขั้นตอนแรกทำอะไร
แปรงฟันให้ถูกวิธี
รู้เข้าใจขั้นตอนแรกในการจะแปรงฟันเราต้องทำไงก่อนใครตอบได้
ล้าง แปรง
ล้างแปรงสีฟันเก่งมากปรบมือให้พบพรหน่อยลูกปรบมือให้พบพรหน่อยเร็วทุกคนปรบมือดังๆเลยเก่งมากนะคะ อันดับแรกล้างแปรงสีฟันให้สะอาด
ครูเก่งคะ
อันดับที่สองใครตอบอันดับที่สองได้
หนู
อันดับที่สองทำอะไรคะ
บีบเม็ดถั่วบีบยาสีฟันถึงเม็ดถั่ว
บีบยาสีฟัน เท่าอะไร
เม็ดถั่ว
เท่าเม็ดถั่วนะคะเท่าเม็ดถั่วอะไรคะ
เม็ดถั่วเหลือง
เม็ดถั่วเหลืองหรือถั่วเขียวนั่นเองโหยเก่งอ่ะตบมือให้ทันหน่อยสุดยอดอ้าวต่อไปบีบลงไหนคะเอาบีบยาสีฟันใส่ปากเลยเปล่า
ไม่ใช่บีบใส่ยาสีฟันบีบใส่แปรง
ไม่ใช่ต้องบีบใส่ไหน บีบใส่แปรงสีฟันโหย เยี่ยมเดี๋ยวคุณครูจะให้สาธิตเดี๋ยวคุณครูจะให้สาธิตดูเลยนะคะ บีบใส่แปรงหลังจากนั้นนะคะเอามาทำอะไรลูก
เอามาแปรงฟันอย่างนี้
แปรงเลยเหรอ
ใช่
ทำอะไรก่อน
จุ่มน้ำ
จุ่มน้ำในแก้วที่เราตักขึ้นมาแล้วก็
แปรง
เริ่มแปรงแต่ก่อนจะเริ่มแปรงคุณครูว่าเราควรจะเอาน้ำเนี่ย ใส่แก้วแล้วก็บ้วนทำไมก่อน
บ้วนปาก
บ้วนปากก่อนเพื่อให้ขยะที่อยู่ในปากเราเนี่ยสะอาดก่อนทำความสะอาดร่างในปากเราก่อนนะคะแล้วเราก็บ้วนทิ้งเสร็จแล้วเราถึงจะเริ่ม
ออก แปรงฟัน
แปรงฟันนะคะทุกคนทำท่าแปรงฟันเหมือนคุณครู นิ้วชี้ขึ้นมาแปรงฟันเหมือนคุณครูเลยค่ะลูก แปรงเลยแปรงขึ้นแปรงลงคุณครูให้นับเท่าไหร่50ใช่ไหมคะแปรงขึ้นสะบัดขึ้นสะบัดลงสะบัดขึ้นสะบัดลงอย่างนี้นะคะและข้างบนก็เนี่ยเห็นไหม อย่างนี้คือถูกวิธี ถ้าใครแปรงอย่างนี้เพื่อนแปรงอย่างนี้ทำไมเลย
ผิด
ผิดต้องทำไมสะบัดขึ้น
ต้องอย่างนี้
สะบัดขึ้น
สะบัดขึ้นอย่างนี้
สะบัดขึ้นอันนี้ก็ข้างบนก็สะบัดลง สะบัดลงนะคะ
ก็ทำ
สะบัดลง พอเสร็จแล้วฟันหน้าแล้วก็ฟันข้างในเราเนี่ยตอนนี้เราทำไมละ อ้าปากอ้าปากนะคะ แปรงข้างในค่ะเห็นไหมฟัดฟัดขึ้นมา ฟัดขึ้นมานะคะเบาๆมานุ่มๆคุณครูให้นับเท่าไหร่10 50หรือร้องเพลงช้างก็ได้ร้องเพลงช้างก็ได้ จัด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  เอาร้องเพลงช้าง 1 2 3 หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมัน จมูกมันยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา เก่งมากนะคะข้างล่างก็เหมือนกันข้างล่างก็ร้องเพลงช้างแล้วก็เห็นไหม เห็นไหมสะบัดแปรงขึ้นมาอ้าวสุดท้ายแล้วเราแปรงอะไรคะ ใครตอบได้มั่ง
ลิ้น
เก่งมากปรบมือให้กันชัยหน่อยเก่งมากสุดท้ายแปรงอะไรคะ
ลิ้น
อ้าวแลบลิ้นออกมาทุกคนแลบลิ้นออกมาแล้วทำไมเลยแปรงเลยแต่แปรงลิ้นต้องระวังนิดนึงมันจะทำให้เราทำไมคะ
ค่ะ
อ้วกมันจะทำให้เราอ้วกนะคะต้องระวังนิดนึงเพราะหลังจากที่เรากินอาหารมาแล้วก็ทานอาหารมาเนี่ยเดี๋ยวเราแปรงลิ้นถ้าเราแปรงไม่ถูกวิธีเนี่ยอาหารทำไมเลย
จะอ้วก
อ้วกออกมาเลยนะคะต้องระวังนิดนึงอ่ะ ได้หรือยังทวนอันนี้คือการทวนนะคะทุกคนแปรงฟันเก่งอยู่แล้วเพราะคุณครูเนี่ยเวลาทุกคนมาอยู่กับคุณครูเนี่ยคุณครูจะสอนแปรงฟันพับที่นอนทาแป้งนะคะทำยังไงให้เราทำเป็นระเบียบวินัยนะคะ
จะทาแป้งก็ต้องไปทาข้างนอก
ในความเป็นระเบียบวินัยนี่ไงที่คุณครูสอน ถ้าคุณครูไม่ฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็กๆตั้งแต่เล็กเนี่ยเด็กๆจะมีระเบียบวินัยไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีถ้าเราเป็นนักเรียนเราต้องมีระเบียบวินัยไหนพูดสิระเบียบวินัย
ระเบียบวินัยระเบียบวินัย
ปอหนูไปไหนล่ะคะลูกอ้าวแล้วแมสหนูอยู่ไหนคะ เลอะอะไรลูก เลอะน้ำลาย ไม่เป็นไรเขาขออนุญาตเปลี่ยนแมสแต่เวลาเราจะลุกไปไหนเนี่ยเราควรจะขออนุญาตคุณครูก่อนนะคุณครูคะหนูขออนุญาตไปเปลี่ยนแมสก่อนนะคะคุณครูจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาไปอะไรอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นจะเดินไปไหนก็เดินเด็กวัยเราเนี่ย โจรมันน่ากลัวนะโจรมันอยากได้นะ
ไม่มีข่าวด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเชื่อฟังคุณครูจะออกไปไหนจะไปไหนต้องบอกคุณครูก่อนเลยครูต้องรู้เรื่องนะคะอ่ะ เด็กๆจ้า
จ๋า
ไม่หวานเลยเด็กๆจ้า เด็กๆจ้า เด็กๆจู อะไรเด็กๆจู ก็ครูแค่บอกเด็กๆจูยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ เธอคิดมากไปเองชุ่มนั่งดีๆเป็นผู้หญิงนั่งให้เรียบร้อยหลังต้อง เอากระโปรงปิดกางเกงในให้ดี โอ้โหเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้ดูตอนโตเลยเดี๋ยวเถอะดูที่ตอนโตจะอายไหมอ่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า เด็กๆจู หัวเราะ ใช่อ่ะ ร้องเพลงสุดท้ายละเร็วก่อนที่เราจะไปกิจกรรมอื่นนะคะอ้าว 1 2 3
ฟันฟันฟันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษา ตื่นเช้า
โอ้โหเยี่ยมมากลูกศิษย์คุณครูเยี่ยมมากให้100คะแนนเต็ม ปรบมือหน่อยนักเรียนเด็กๆทุกคนเมื่อวานดูข่าวปะเขามีการเลือกตั้งอะไรรู้ไหมผู้ว่าอะไร
ผู้ว่ากทม
ใครดูข่าว โอ้ยเก่งอ่ะโอ้โหสุดยอดตบมือหน่อยเร็วนี่เห็นไหมเขาดูข่าวนี่เป็นลูกศิษย์ครูต้องหัดดูข่าวนะต้องหัดดูข่าวทุกวันนะไม่ใช่เปิดคุณแม่คุณพ่อการ์ตูน TikTok YouTube การ์ตูนอย่างเงี้ย มันไม่ได้ประโยชน์เลย
ไม่ได้ มันไม่ได้ประโยชน์เลย้
ถาเราอยากได้รับประโยชน์ในแต่ละวันเราก็ต้องฟังข่าวบ้าง
ฟังค่ะ
เนี่ยทันเขารู้อ้าวทันเมื่อวานมีการเลือกตั้งอะไรนะ
เรื่องตั้งกทม
เลือกตั้งผู้ว่ากทมไหนพูดสิคะ
เรื่องตั้งกทม
เลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วตอนนี้ประกาศผลแล้วด้วยเนาะ
ครูเก่งคะ
เด็ก
ครูเก่งคะหนูดูข่าวด้วยค่ะ
ๆเก่งมากครับเด็กๆทุกคนนั่งหลังตรงลูกสมาธิ
ไปดูอะไรคะ
สมาธิ เดี๋ยวเราจะไปกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้เล่นตามมุมนะคะตามข้อตกลงของเรานะคะ
ของเล่น
เตรียมพร้อมหลังตรง ใครไม่มีสมาธิคุณครูก็จะไม่ให้เล่นเดี๋ยวให้ช่วยคุณครูไปฝาดห้องนะคะทิ้งขยะดีไหมอย่างเงี้ย
ครูเก่งคะหนูไม่สมาธิ
พร้อมนะคะ ร้องเพลงตามคุณครูทำท่าตามคุณครู ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อย่างดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ในหน้าผา กา อันบางเบา เด็กๆร้องเอง1 2 3
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น บางเบา
ค่อยๆหลับตาลูก ขอให้มีความสุขกับกิจกรรมที่คุณครูจะจัดให้ในลำดับต่อไปนะคะขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีของคุณครูแล้วก็เชื่อฟังคุณครูเชื่อฟังพ่อแม่ ทำตัวให้เป็นนักเรียนนะคะความนักเรียนก็คือความมีวินัยนะคะมีวินัยซื่อสัตย์อดทนมีน้ำใจ มีเมตตา นะคะเด็กๆทุกคนต้องเป็นคนดีของสังคมในอนาคตและทำให้ประเทศชาติมีความสุขร่มเย็นนะคะทุกคนคะ หลังตรงสมาธิไว้ค่ะทำสมาธิ5นาที ใครที่ไม่มีสมาธิตรงนี้บ้างนะคะมีก็นั่งลงเงียบๆลูกคุณลูก หลังตรงสิลูกเอ้ย หลับตาหลังตรงเลย
หลังงอ ครูเก่งคะหนู